สนับสนุนรายการโดย บี วัน ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับผู้หญิง ซินวี หุ่นสวยถูกใจเมื่อใช้ซินวี ดอกและผลดกเกินห้ามใจ เมื่อใช้สารสกัดอินทรีย์นิวเคพลัส
สวัสดีครับท่านผู้ชม ขอนำทุกท่านเข้าสู่รายการ Fit to You ผมณเมืองนนท์ผู้ดำเนินรายการครับ วันนี้เรามาพบกันเรื่องของสุขภาพเช่นเคยนะครับ ปัญหาของสุขภาพมันจะประกอบด้วยองค์รวมเนี่ยหลายอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปอด กระเพาะนะครับ แล้วก็โรคเรื่องของหัวใจ วันนี้เข้าสู่เรื่องของนาฬิกาชีวิตพิชิตภัยครับ ตอนสองฮะตอนแรกเมื่อเทปที่แล้วเราได้พูดกันไปแล้วเรื่องของเรื่องของตับนะครับในการพักผ่อนระหว่างเวลาตีหนึ่งถึงตีสามแล้ววันนี้นาฬิกา นาฬิกาชีวิตพิชิตภัย เราจะมาต่อกันตอนที่สองครับ เรื่องของเวลาระหว่างตีสามถึงตีห้าอะไรจะเกิดขึ้นกับร่างกาย นาฬิกาในของเซลล์ในร่างกายเราจะหมุนเวียนเปลี่ยนไปอย่างไร ชีวิตเรายังมีหมุนเวียนแน่นอนครับ เซลล์ในร่างกายของเราชีวิตของในร่างกายของเราประกอบด้วยหลายๆล้านเซลล์เนี่ยนะฮะมันก็มีการหมุนเวียนตามเวลาครับ แล้ววันนี้จะพาทุกท่านมาพบกับผู้ที่มาไขข้อปัญหา ตอบข้อโต้แย้งนะครับ แล้วก็ให้ความรู้เรื่องของนาฬิกาชีวิตพิชิตโรคภัยกับผู้ที่มีความรู้นะครับความชำนาญครับนายแพทย์นทีรื่นกิจครับ สวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับ
คุณหมอครับ ตอนสองฮะเทปแรกเราพูดไปแล้วเรื่องของนาฬิกาชีวิตพิชิตโรคภัยตอนที่หนึ่ง
ครับผม ตอนที่หนึ่ง
นะครับ ระหว่างเวลาตีหนึ่งถึงตีสามเกี่ยวเรื่องของตับต้องนอนช่วงนี้
ครับ ครับ ต้องนอน
ช่วงนี้เรามาต่อกันเลยครับ ช่วงระหว่างตีสามถึงตีห้า
ครับ
นะครับ นาฬิกาชีวิตของเซลล์ในต่างๆในร่างกายเนี่ย มันจะเป็นยังไงต่อฮะระหว่างช่วงนี้ครับ
ช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่ต่อจากตับก็คือ
ตีสาม
ส่วนส่วนสำคัญของร่างกายเหมือนกันก็คือตีสามถึงตีห้านี่
ครับ
ก็คือระบบ ปอดระบบหายใจนะครับ ช่วงนี้เราควรจะ
อ๋อ
ตื่นขึ้นมารับอากาศบริสุทธิ์
อ๋อตื่นมาช่วงนี้คือตื่นมาแบบสูดอากาศบริสุทธิ์โอโซน
ใช่ครับโอโซนลุกขึ้นมาเพื่อสูดอากาศบริสุทธิ์ แต่บางคนเนี่ย ตีหนึ่งถึงตีสามอย่างเมื่อกี้นี้ตับทำงานหนักแล้ว
ครับ
ช่วงรอยต่อยังไม่ถึงบ้านเลย สูบบุหรี่ด้วย
อ๋อ
นอกจากดื่มเหล้าแล้วสูบบุหรี่ด้วยทำ
ต้องสูบบุหรี่ด้วย มันจำเป็นนะคุณหมอ
ปอดเราก็หนักเข้าไปอีก
หนักมันจำเป็นนะคุณหมอมันเครียด
ครับ
ถ้าเราไปรับพูดเรื่องนี้เขาฟังเขาบอกมันเครียด
ครับ
นะครับเศรษฐกิจสังคมการเมืองบางทีมันเครียดตุ้งตังก็ไม่มีเลยต้องอัดสูบกันนะว่าอย่างนั้นดับเครียด
ฮะ <laughs> ครับ
นะช่วงนี้ปอดต้องตื่นขึ้นมาเพื่อสูดอากาศเป็นยังไงฮะคุณหมอ
คือช่วงนี้ถ้าเกิดเราได้รับอาอากาศบริสุทธิ์ในช่วงนี้นะครับ
ครับ
อย่างอาจารย์ยังเห็นบางทีตีสามตีสี่ตีห้าอ่ะตีสี่ตีห้าเนี่ยตามสวนสาธารณะเขาจะไปออกกำลังกายกันแล้วสูดอากาศบริสุทธิ์นะครับ
อ๋อ
นอกจากปอดเราจะแข็งแรงขึ้นแล้วผิวพรรณเราก็จะสดใสขึ้นด้วย
อื
คือ
อันนี้เป็นเรื่องจริงครับปอดทำหน้าที่อะไรก่อนครับคุณหมอ
ก็กลั่นกรองนะครับรับออกซิเจนนะครับออกซิเจนนี่ก็มีหน้าที่เอาไปฟอกโลหิตนั่นเอง
อ่า อ๋อไปฟอกโลหิตคือปอดมันสามารถเอาโลหิตฟอกโลหิต
ฮะ อ่า
ดำ
โลหิตดำเป็นโลหิตแดงครับเราส่งไปที่หัวใจต่อไป
ให้เป็นโลหิตแดง นะครับ อ๋อก็ไปหล่อเลี้ยงโดยเฉพาะคือเอาสารอาหารไปกับเลือดด้วย
ครับ
คือเกาะไป
ในอากาศเอาอากาศดีๆนะครับเอาออกซิเจน
เอาอากาศดีๆเข้าไปก็เรียกออกซิเจนอ๋อ
ใช่ครับตัวออกซิเจนเข้าไป
ออกซิเจนเข้าไปแล้วก็ลำเลียงไปให้กับเซลล์เพราะเซลล์มันต้องการอากาศเหมือนกันใช่ไหมคุณหมอ
เซลล์ต่างๆ ใช่ครับอย่าง
อ๋อ
ตัวเม็ดเลือดแดงหรือฮีโมโกลบินเนี่ย
ครับ
ถ้าได้รับออกซิเจนที่มีคุณภาพก็จะทำให้เม็ดเลือด เราแข็งแรง
ครับ
นะครับทำให้ร่างกายแข็งแรง
อันนี้คือนาฬิกาชีวิต
ครับ
นะครับซึ่งมันจะเป็นการเคลื่อนหมุนไปเรื่อยๆ
ครับ
นะครับต้องตื่นแต่เช้า
ต้องตื่นแต่เช้า
แต่ถ้า
พวกที่เที่ยวดึก ก็คงจะตื่นไม่ได้ช่วงนี้นะ
ตื่นไม่ได้ อันนั้นก็จะเป็นเรื่องของบังคับนะครับอ่ามาดูต่อฮะตีสามถึงตีห้าเรื่องของต้องเรื่องของปอดให้ตื่นมาไวๆตีห้าได้ตื่นแล้วต้องตื่นมาสูดอากาศเพื่อให้ร่างกายนะครับเอ่อให้ร่างกายแข็งแรง
ครับ ครับ ใช่ ครับ ครับ
นะครับผิวพรรณดูเปล่งปลั่ง
ผิวพรรณสดใส
นะฮะ
ฮะฮะ
ทำให้เหมือนแบบปอดเสียงดังอะไรเงี้ยอ่ะเวลาต่อมาครับคุณหมอ
<laughs> ก็คือตีห้าถึงเจ็ดโมงครับเป็นช่วงอันนี้เป็นช่วง
ตีห้านะครับท่านผู้ชมถึงเจ็ดโมงเช้านะฮะ
ครับผม เป็นช่วงของพระเอกของเราแล้วลำไส้ใหญ่นะครับ
ครับ อืม
อาอาการช่วงนี้ จะมีการ ปวดนะครับ
ครับ
บางทีคนไม่ตื่นก็ร่างกายจะปลุกแหละครับ
อ๋อ
ให้ออกมาอุจจาระ ในช่วงตีห้าถึงเจ็ดโมง
ครับแล้วคือการปลุกหมายถึงมันใช้อะไรปลุกให้คุณหมอให้มัน
ประสาทเราเนี่ยครับทำให้เกิดการปวดท้อง
เอาแสดงว่าต้องประสาทดีด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ถ้าประสาทเสียเป็นไงครับคุณหมอ
<laughs> ก็ไม่ทราบเลยครับ
ไม่ได้
ใช่ครับ
อืม
ต้องอุจจาระในทุกเช้าให้เป็นนิสัยนะครับบางบางคนถ้าบอกว่าไม่ถ่ายไม่ถ่ายใช้ยาช่วยเนี่ยบางทีก็ไม่ไม่ตรงประเด็นบางที
ครับ
ควรจะไปนั่งทุกเช้าเลยให้เป็นกิจวัตรนะครับแล้วก็
อืม คือไปนั่งทุกเช้าสมมุติว่าไปถ่ายแล้วมันไม่ออกอะคุณหมอท้องผูกคือดื่มอะไรไม่ได้กินอาหารที่มีประโยชน์เลย
ก็ ไม่ทานผักผลไม้อะไรเลย
นะครับ แลคโตบาซิลัสอย่างที่เราคุยอะไรเทปไม่มีเลย
ไม่มีเลย <laughs> ก็
เล่นแต่ของที่มันไม่มีคุณค่าทางอาหาร
ครับชากาแฟมากเกินไปก็ท้องผูกนะครับ
ทำยังไง ทำไงฮะต้องต้องต้อง
เช้านี่ถ้าเกิดเข้าห้องน้ำแล้วไม่ถ่ายนะครับก็
ครับ
เดินกลับมา หาน้ำอุ่นดื่มสักสองแก้วนะครับ
อ๋อน้ำอุ่นสองแก้ว
ใช่ครับ
อ๋อมันก็จะไปช่วยคือไปเทียบไปประสาน
ครับแล้วก็หายใจเข้าลึกๆฮะก้มตัวลง
อ๋อ ก้มตัวลง
ครับ
อ๋อนี่คือเทคนิค
ฮะแล้วก็พยายามเขม่าท้องให้รู้สึกว่าท้องเราเนี่ย
อ๋อกำแมวท้อง
ไปยันหลังเลย
อ๋อหมายถึงว่ายืนตัวตรงๆ
ใช่ครับ
แล้วก็หายใจเข้า
หายใจเข้าลึก
แล้วก็ก้มลงไปเอาอะไรนะมือ
ๆมือจับที่หัวเข่า
จับที่หัวเข่าแล้วก็หายใจ
อ่า หายใจแล้วก็เขม่าท้อง
หายใจออกหรือหายใจเข้าฮะหายใจออก
ถ้าหายใจออกแล้วหายใจเข้าไปเลย
อ๋อให้มันเขมวให้เหมือนเหมือนกับแบบ
ให้มันเขม่าท้อง
แบบให้มันนั่นเลยคือเหมือนกับไปช่วยเขาเรียกบริหาร
ใช่ ช่วย บริหารกล้ามเนื้อนะครับ
อ๋อก็เป็นเทคนิคนะคุณหมอนี่คือมุกใหม่นะต้องมีความรู้นะคุณหมอ
ใช่ครับ มุกมา ครับ
คือนี่คือช่วงของลำไส้
ใช่ครับลำไส้ใหญ่
ลำไส้ถ้าไม่ถ่ายครับคุณหมอ
โอ้มันมีการสะสมของเสีย นะครับทำให้เกิดการอักเสบในระบบ ทางเดิน
ครับ
อาหารเนี่ยอาจจะเป็นแผลแล้วก็เกิดเป็นมะเร็งได้ในอนาคต
เป็นมะเร็งเป็นริดสีดวงอย่างที่บอกนะฮะหลายๆเทปที่เราพูดไปคือปัญหาลำไส้ใหญ่คือมะเร็งลำไส้ใหญ่
ใช่ครับ แค่วันเดียวไม่ถ่ายนี่ก็เดือดร้อนแล้วอาจารย์
ครับแล้วมันก็จะอะไรครับดูด ถ้าเกิดไม่ถ่ายมันจะดูด
เอา อ๋อมันก็ร่างกายจะดูดเอาของเสียกลับเข้าไปใช้อีกที
โดยเฉพาะอะไรนะหมอที่เราบอกเคยคุยกันเรื่องแก๊ส
แก๊สครับ
มันจะแก๊สกลับเข้าไปก็
ครับ
มันจะตี
เราจะรู้เลยครับบางบางบางท่านที่ไม่ถ่าย อาจจะออกมาตามผิวหนัง นะครับอาจารย์อาจจะเคยอยู่ในคนหมู่มากแล้วถ้าเกิดมีการระบบหายใจแล้วก็ผิวหนังรู้สึกมีกลิ่นตัวที่แปลกๆเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าระบบขับถ่ายของเสียเขา
อ๋อ ครับ
ไม่ถ่าย
คือมีปัญหาแบบองค์รวมเลย
ใช่ครับ
นะอันนี้คือเรื่องของลำไส้ใหญ่นะเวลาต่อมาครับคุณหมอครับมีเงี้ย
ใช่ครับ จากเจ็ดโมง
จากเจ็ดโมงเช้า
พอไปถึงเก้าโมงคือช่วงเวลาที่เราต้องรับประทานอาหารนะครับ
เก้าโมง ครับ
ปกติร่างกายเราต้องรับประทานอาหารครบทั้งสามเวลานะครับเช้ากลางวันเย็นแต่มื้อเช้าเนี่ยเป็นมื้อที่สำคัญที่สุดนะครับต้องรับประทานเพราะว่าตัวนี้จะไปหล่อเลี้ยงสมองทำให้
ฮะ
เราเตรียมพร้อมกับการทำงาน
มันจำเป็นนะคุณหมอ
จำเป็นครับ เป็นจำเป็นมากเลยนะครับช่วง
ถ้าเราไม่คือถ้าเราไม่รับประทานช่วงนี้เป็นไงฮะคุณหมออะไรเกิดขึ้นฮะ
ร่างกายเราก็จะไม่ได้รับสารอาหารส่วนหนึ่งแล้วก็กระเพาะอาหารเราก็จะอ่อนแอ
อ่อนแอคือไม่แข็งแรง
ใช่เราหลั่งน้ำย่อยออกมาแล้ว
อืม ครับ
แต่ไม่มีสารอาหารเข้าไป
มีอะไรครับคุณหมอที่ทำให้ถ้าเราไม่รับประทานอาหารเช้าเนี่ย นะ มีมีอะไรเพิ่มอีกฮะ
ก็คือส่งผลให้คนเราตัดสินใจช้าสติปัญญารู้สึก
ใช่เพราะไม่มีสารอาหารไง
ไม่มีสารอาหาร
อันนี้คือคือเข้าประเด็นนะ
เคยเห็นเหม่อลอยโดยไม่มีเหตุผลไหมฮะนั่นแหละฮะ
ฮะ มีอะไรครับ
มึนงง
อ๋อมึนงงเป็นไปได้เพราะจริงข้าวสารอาหารไม่มีมึนงง
การตัดสินใจอะไรก็ ครับผม
นะครับ
สิ่งสำคัญเลยเนี่ยอาจารย์อย่างเมื่อกี้นี้เรานอนไวทำให้สดใสตื่นขึ้นมาตอนเช้านะครับปอดทำให้สดใสแต่พอเราไม่รับประทานอาหารเนี่ยทำให้ผิวพรรณเราดูแก่กว่าวัย
ฮะ ครับ ครับ ฮะ
นะครับทำให้ดูแก่นั่นเองผิวพรรณ
ครับไม่รับประทานอาหารมีอะไรครับตอนเช้าเวลาที่กำหนดคือเจ็ดโมงถึงเก้าโมงครับคุณหมอ มีอะไรเพิ่มไหมฮะ
คือ
ปวดแข้งปวดเข่ามีไหมคุณหมอ
ปวดเมื่อยตามร่างกาย
คือ มันคือถ้าไม่กินอาหารเนี่ยขาไม่มีแรงหรือไม่มีแรงอะไรเนี่ยนะปวดเข่า
ถูกครับแล้วก็ตาม หลักของ สุขบัญญัติต่อไปเนี่ยคนที่
อืม
ไม่รับประทานอาหารเช้า
ครับ
เป็นเวลาติดต่อกันนานๆ
ครับ
โอกาสที่จะเป็นโรคหัวใจโรคเบาหวานได้ในอนาคตนะครับ
อืม คืออาหารนี่ผมว่าสำคัญนะ
สำคัญครับ
ผมเองเนี่ยผมสังเกตผมพิสูจน์จากตัวผมเองนะ
ครับ
ว่าอะไรต่างๆเนี่ยมันจะเกิดขึ้นตามนั้นไหมผมเองเนี่ยบางทีเนี่ยเช้าเนี่ยผมไม่ค่อยรับประทานอาหารนะกินกาแฟก่อนตอนเช้า
ครับ
แล้วก็ไปกินอีกทีนึงนะครับรับประทานอาหารเนี่ยคือข้าวนะฮะประมาณสักสิบโมงสิบเอ็ดโมงบางทีเที่ยง
ครับ
แล้วผมก็รู้สึกฮะว่าผมเนี่ยเริ่มรู้สึกอาการปวดเข่าฮะ
อืม
มันปวดอัตโนมัตินะปวดเข่าปวดขาคือมันมีอาการแบบเหมือนเหมือนกับนาฬิกาชีวิตเนี่ย
ครับ
ผมก็มาศึกษาดูเออ จะพิสูจน์จากตัวเองนะฮะ ว่าเออเรารู้สึกจะแก่ก่อนวัยหรือเปล่าผมเผ้าเริ่มหงอกมันเกี่ยวสารอาหารมันเข้าไม่ถึงนะคุณหมอ
ใช่ครับใช่
อันนี้คือคือเป็นเรื่องจำเป็น
ใช่ครับ
ฉะนั้นคุณหมอเจ็ดโมงถึงเก้าโมง
ต้องรับประทานอาหารครับไม่มากหรือน้อยก็ต้องทานก่อนนะครับ
สมมุติ สมมุติมันเร่งรีบมากเลยคุณหมอมันต้องรีบเร่งกับงานเพราะตื่นมากว่าจะตื่นว่าจะต้องส่งลูก บางคนภาระเยอะมากไงมันต้องวิ่งไปธนาคารไปเอาเช็คเข้าธนาคารต้องไปส่งลูกไปโรงเรียนส่งภรรยาสุดที่รักมันมันยุ่งวุ่นวายทำไงฮะที่จะ ทานอะไรได้นอกเหนือจากอาหารก็เอาอย่างอื่นได้ไหม
ตอนเช้าเนี่ยฮะ
ครับ
ตอนเช้าก็ต้องอาหารถ้าอาหารแบบเป็นจานไม่ได้ก็อาจจะ แซนด์วิชอาจารย์
ขนมปัง
ขนมปังหรือว่านมชง
อืม
นะครับ
นะอย่างผมเนี่ยมารายการเมื่อเช้านี้ก็เหมือนกันนะรีบ
ครับ
นะเพราะว่าเราต้องการมาให้ทันตามเวลารายการที่กำหนดเพราะว่าโปรดิวเซอร์เขาก็กำหนดเวลาเพราะว่าคิวเราเยอะ
ครับ
นะครับเพราะรายการไอ รายการสถานี ไอ เอ็น ที วี เนี่ยเขาจองคิวกันยาวเหยียด
ครับ
นะครับการออกรายการเนี่ยเขาก็มีคิวเป๊ะเป๊ะเป๊ะเขามีนะฮะเหมือนเครื่องบินนะไม่มาถ่ายปุ๊บตกไฟเลยฮะไม่ได้ถ่ายครับไปถ่ายคราวหน้า
อ่า ครับ
ท่านผู้ชมก็ต้องไปดูเทปซึ่งเราก็ไม่ได้นิยมนะครับจะเอาเทปออกมามากมายจนเกินไปก็ซื้อนี่มารับประทานนะคุณหมอเช้านี้เร่งรีบขนมปังหนึ่งหนึ่งอัน แล้วก็เยลลี่นะเยลลี่พอได้ไหมครับแบบนี้
ได้ครับ
ขนมปังหนึ่งก้อนขนมปังไส้เผือกแล้วก็เยลลี่แบบเอาแบบไอ้ไปเนี่ยนะไอ้เว้นๆเนี่ยเว้นๆเนี่ยก็คือไป
ฮะ เอ่อ รับประทานเข้าไป
อ่าเยลลี่เข้าไปหนึ่งอันคือแค่มีสารอาหารเห็นไหม
ครับ ได้ครับ ก็มีสารอาหารก็มีพวก คาร์โบไฮเดรตช่วยแล้วครับโปรตีนนะฮะ
ครับ อ่า
ไขมันบ้างในขนมปังด้วย
ครับนี่ก็คือเรื่องราวของนะครับช่วงระหว่าง
นาฬิกา วันนี้อ่าเราพูดมาตั้งแต่ตีสาม
เจ็ดเจ็ดนาฬิกาถึงเก้าโมงเนี่ย
ใช่ครับ
ก็เป็นเรื่องของช่วงเวลาระหว่างการรับประทาน
คือ
การเขาเรียกกระเพาะอาหาร
กระเพาะ กระเพาะอาหาร
นะครับเอาละครับช่วงนี้ก็เดี๋ยวช่วงหน้าเรามาคุยกันต่อครับหลังจากเวลาต่อไปเนี่ยนะครับนาฬิกาชีวิตจะมีอะไรบ้างช่วงนี้พบกับสิ่งที่น่าสนใจก่อนครับพักสักครู่ครับ